ครับ วันนี้เราจะมาหล่นปูนากันนะฮะ หล่นปูนาหล่นได้หมดอะปูม้าปูทะเลอ่าปูเค็ม ปลาทูอะไรพวกนี้หล่นได้หมดนะครับแต่วันนี้เราจะมาหล่นปูนากัน นี่วัตถุดิบ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะ นี่ครับเอาตะโกนจะปีกออกเรียบร้อยละปูนา ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะครับ ประมาณ อ่า สองถ้วยตวง แล้วเราจะใส่กะทิลงไปเลย นะครับ กะทิไปเลยครับหมดขวดเลย นี่เดี๋ยวเราเติมน้ำที่หลังได้นิดหน่อย เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะครับมี หอมแดง หั่นซอยไปแล้วเรียบร้อยแล้วก็ น้ำตาลปี๊บตอนจะออกหวานนิดนึงนะฮะกะทิใส่ไปแล้วนะฮะ แล้วก็มีมะขามเปียกน้ำมะขามเปียกนะครับผม แล้วก็มี พริกไก่ซอยแล้วก็พริกแก้วซอยแล้วแต่คนชอบมากชอบเผ็ดน้อยเผ็ดมากอะไรก็ใส่ตามใจเราเลย เราก็จะใส่รสดีผงปรุงรสตามใจเรานะฮะ ก็มีเท่านี้ อ่า รอเดือดแป๊บนึงนะ พวกนี้กินกับ ผักสดนะแอมผักสด ทั้งหมดเลยได้หมดเลย โอเคครับ เรามาดูกันว่าทำยังไง พอกะทิเริ่มเดือดแล้วเนี่ย เราจะใส่หมู หมูหมูบดหมูสับได้หมดเลย ไปเลยครับ ครับ น้องฟ้ายืนมาดูด้วยนี่ อ๋อหนูจะแบ่งหมูไปกินหน่อยเหรอ โอเคโอเค น้องฟ้าอยากแบ่งหมูกินหน่อยนึงโอเคยังดิบอยู่ได้อะ เอาไปใส่ต้ม อ่ะประมาณนี้ เราก็จะคน คนจนกว่าหมูเริ่มสุก เหมือนหมูต้มเลยไหมหมูต้มกะทิ นะครับ อืม อ่าพอเขา เริ่มเดือดแล้วรอสักพักหนึ่ง เราก็จะใส่น้องปูลงไปนะครับผม ทำกินเองง่ายๆครับอยู่บ้าน ปูดักได้เยอะมากไงดักโอ้โห เยอะหมายความว่า ห้าวันถึงสิบวันเนี่ยจะได้ ได้พอขายได้พอแกง ถ้าวันหนึ่งอ่ะอย่างเงี้ยผมเก็บไปสองวันจากปูสดนะไปสองวันก็รวมกันได้สิบตัวเอง กระดองลวก อ่ะเริ่มเดือดละ เราก็จะใส่ปูลงไปเลยพอเริ่มเดือดนะฮะ ให้ปูก็สุกไปเลยนะฮะกะทิเนี่ย อบไปเลย นะครับ อันนี้เดี๋ยว ล้างจะปิ้งหน่อย โอเคครับ ใส่ลงไป ฝาปิดนิดนึง ทำกินเองง่ายๆนะอยู่บ้าน กินแต่ปลา กินแต่ปูดัก ปลานี่เอาไว้ทำปลาเห็ดขาย ทำเสร็จก็รวมๆใส่ตู้เย็นไว้ พอถึงตลาดนัดแล้วก็ไปปีนึงสองครั้งสามครั้ง ก็พอขายได้ครับ แต่ขายหมดก็กลับ แต่ก็จะไปตีไปที่ห้าอย่างเงี้ย บางทีเราไปเจ็ดโมงหมดแล้ว พวกก็มองเจ็ดโมงหมดจริงขายหมดแล้ว เกลี้ยงเลย แล้วกลับ เอ๊ะทำไมมา มาที่หลังเขานะ แม่ค้าพ่อค้าเขาเปิดที่ที่สามที่สี่นะ มาไปที่หลังเขาก็ขายหมดก่อน ก็ไม่รู้เหมือนกันมันเพราะอะไร เขาอยากลองกินมั้ง แต่คนเก่ากินเขากลับมาซื้ออีกนะ เออ แต่แต่อาหารเก่าๆที่เขาทำกัน มันไม่หลากหลายมั้ง แต่ผมก็เน้น อาหารป่าเนี่ย จะชอบกัน ปูมั่งกบมั่งเงี้ย อ่า น้องปูเริ่มเดือดละ ใส่ลงไปเลย หอมแดงซอย นะฮะ จะใส่ อ่า น้ำตาลปี๊บ จะออกหวานๆหน่อยนะ เมนูนี้ไม่เหมาะกับคนไม่ชอบหวานเนาะ มันต้องหล่นหล่นเนี่ย มันจะ มันจะหวานอยู่แล้ว หวานนำเลยล่ะ ประมาณนี้ ครับ ใส่ อ่า รสดีไปเลย ประมาณ สองช้อนชา เขามีความเค็มๆหน่อย คนเขาเดือดครับ อืมอันนี้ ต่อไปก็จะใส่ เพราะปูเนี่ยเขาสุกง่าย ไม่ต้องไปนั้นมาก ใส่นี่พริกซอยเป็นท่อนนะ พริกชี้ฟ้าพริกเนี่ย พริกใหญ่ ไปเลย ก็เป็นอัน เสร็จแล้วครับผม ผมปรุงรสหน่อยนึง ถ้าคนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะ แต่ผมชอบ ครับ ประมาณนี้ โอเคครับ ก็รอสุกก็เป็นอันใช้ได้ละ ผมก็ขอจบคลิปหล่นปูไว้เพียงเท่านี้นะ หล่นปูนา หล่นทุกอย่างทำคล้ายๆกัน ใครจะ ทำแบกแนวก็ได้แล้วแต่เราใส่นู่นเพิ่มแต่นี้เพิ่มมันก็เรื่องของเราเนาะ กับข้าวไม่มีสูตรตายตัว โอเคครับ เดี๋ยวผมขอจบหล่นปูนาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ พบกัน อี พี หน้า